ไอ้อย่างเราปลูกครั้งหนึ่งนี่คือสามารถเก็บผลผลิตได้ประมาณกี่เดือนครับ
เท่าที่ปลูกมามันได้เป็นสองปี
โอ้สองปีเลย
สองปีนี้เราดูแลตรงที่ตัดแต่งกิ่งด้วย
อืม ครับ
แล้วก็โละทิ้งแล้วก็ปลูกใหม่ อันนี้อันนี้พูดได้เพราะว่าเราเราปลูกตอนนั้นหนึ่งงาน
ครับ
เราก็ได้ขายตลอด แต่ตอนนี้เราปลูกหนึ่งไร่
ครับ
เราปลูกหนึ่งไร่ก็อยู่สองปีเราค่อยโละใหม่เปลี่ยนใหม่
อ๋อกำละสิบบาท
กำละสิบบาท
มาดูครับประมาณกี่ต้นครับ
โอ้ใส่เยอะนะไม่ได้ไม่ได้ขายน้อยๆนะ
โอ้เยอะเลยเหรอครับ
เพราะว่าบ้านเราเนาะ
อ๋อ ครับ
บ้านเราขายเยอะเลยเต็มกำเลย
โอ้อย่างใหญ่เลยครับนี่
เนี่ยสิบบาท
สิบบาทประมาณนี้หนึ่งกำนี้กำใหญ่ๆเลยครับโอ้สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูการปลูกผักบุ้งแก้วนะครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมาทำความรู้จักกับเจ้าของนะครับผมสวัสดีครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับให้แนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับผม
จิราพรกันแก้วค่ะเป็นดำรงตำแหน่งกำนันตำบลโนนอยู่นะคะตอนนี้
อ๋อ
ชื่อเล่นชื่อเขาเรียกแต่ผู้ใหญ่จอยเขาไม่เรียกกำนันเลย
อืม
<laughs> ผู้ใหญ่จอยน้ำอ้อยสดค่ะ
<laughs> ครับผมพิกัดที่นี่สวนอะไรครับผม
สัญลักษณ์ สวนปันน้ำใจ
อ๋อ
บ้านขี้ตุนตำบลโนนอำเภอโนนนารายณ์จังหวัดสุรินทร์
โอ้นี่ครับวันนี้เรามาดูผักบุ้งนะครับผักบุ้งอันนี้เรียกว่าผักบุ้งอะไรครับ
ผักบุ้งแก้วค่ะ
ผักบุ้งแก้ว
ค่ะ
ครับผมปลูกมานานยังครับผม
จริงๆปลูกมานานแล้ว ปลูกมาตลอดแต่เราไม่ได้ปลูกตรงนี้ แต่ปลูกที่อื่น แต่พอมาลงจริงๆตรงนี้วันที่สิบสอง สิบสองเมษา
สิบ
สิบเจ็ดวันได้เก็บ ได้เก็บขาย
โอ้เร็วมากเลยสิบเจ็ดวันได้เก็บเลยเลยครับ
ค่ะ สิบเจ็ดวันเก็บขายแล้ว
อืม ครับผมแล้วพันธุ์นี่คือไปเอามาจากไหนครับ
เอาจากเพื่อนบ้าน
อ๋อ
เพื่อนบ้านเขามีอยู่แล้ว อยู่ตำบลดอนแรด
ครับผม
ตำบลดอนแรดมีปลูกอยู่ประมาณสองสามไร่
ครับ
ก็ไปแบ่งกับเขามา
อืมครับผมที่พื้นที่ที่ปลูกข้างสวนตอนนี้คือประมาณกี่ไร่ครับ
หนึ่งไร่ค่ะ
หนึ่งไร่
ค่ะ
หนึ่งไร่นี่คือใช้พันธุ์เยอะไหมครับ
ถ้าเราซื้อเป็นยอดเนาะ ปกติเขาจะซื้ออย่างนี้ เราก็น่าจะหมดหนึ่งพันเงิน
หนึ่งพันเงินอืม
ค่ะ แต่อันนี้เราไม่ได้ซื้อ
ครับ
เราไม่ได้ซื้อเราก็เลยตีตีมูลค่าไม่ถูก เพราะว่าเพื่อนบ้านให้มา มันมีสองที่ที่เอามา ที่บ้านกับคุณตาประมวลบ้านซาดครึ่งหนึ่งแล้วก็เอาจากบ้านดอนแรดครึ่งหนึ่ง
ครับผม
ค่ะ
อืมพันธุ์ปลูกก็คือแบบนี้เราไปปลูกได้เลยไหมครับ
ปลูกเลยค่ะ ปลูกได้เลยเสียบเสียบได้เลย
อ๋อก็คือ ก็คือเป็นยอดอ่อนแบบนี้เลยเหรอครับอ๋อ
ค่ะ เสียบอย่างนี้เลย หลุมละสองต้น
สองต้น
ค่ะ หลุมละสองต้น
ระยะห่างระหว่างต้นแถวประมาณเท่าไหร่ครับ
อ่าตัวนี้เราปลูกห้าสิบ ระหว่างต้นนี้เราปลูกห้าสิบ ห้าสิบเซน
ครับ
แต่ระหว่างแถวนี่สามเมตร
ครับ
ตัวนี้มีสิบแถว
อืมสำคัญการปลูกก็คือต้องต้องมีการเตรียมพื้นที่แบบเหมือนทำนาไหมครับ
เหมือนทำนาค่ะเนี่ยเนี่ยแหละเขาที่สำคัญเลยถ้าถ้าสนใจจะปลูกเนาะ
อ๋อ
ต้องปรับ อันนี้เรามีเรามีบทเรียนแล้ว เราปรับที่ไม่เสมอ
ครับ
เออ มันมีที่สูงที่ต่ำเราไม่ได้ปรับที่ แล้วทีนี้มันก็เลยฝั่งนี้โดนน้ำฝั่งนี้ไม่โดนน้ำวัชพืชเยอะ วัชวัชพืชจะขึ้นท่วมผักบุ้ง การดูแลมันจะยาก ปรับพื้นให้เสมอเนียนเลยเหมือนเราตกก้าเลยถ้าถ้าเป็นแต่ก่อนเนาะ
ครับ
ตกก้าบ้านเราจะตกก้าดำนานี่จะจะปรับที่ให้เรียบเลย
เสร็จแล้วคือเราจะใส่น้ำก่อนหรือว่าปลูกก่อน
พอเราไถพรวนเสร็จถ้าถ้านะถ้าที่ไม่มีน้ำเนาะ
ครับ
เราก็ต้องทำให้มันเป็นตม
ครับ
เอาน้ำใส่ให้มันเป็นตมตม
ครับ
แล้วเราก็ปักดำเหมือนเราเหมือนเราดำนานี่แหละค่ะ
ปักดำได้เลย อ๋อ
ปักดำไปเรื่อยๆ
ครับ นะครับหลังจากปักดำแล้วก็เราต้องดูแลใส่ปุ๋ยยังไงบ้างครับ
ปัก ปักดำเสร็จได้หนึ่งอาทิตย์ ปักดำเสร็จได้หนึ่งอาทิตย์ก็ ใส่ปุ๋ย แล้วแต่เราเนาะเราจะใส่เคมีหรืออินทรีย์หรือจะเป็นปุ๋ยคอกแต่ของเราใช้ปุ๋ยคอกเพราะว่าเราเราเน้นอินทรีย์เพราะเราเราทำผักส่งโรงพยาบาลด้วย
ครับ อ๋อ อ๋อเป็นส่งโรงพยาบาลด้วย
ใช่จ้ะ
ครับก็เลยเน้นเรื่องความปลอดภัย
ค่ะเอาอินทรีย์เพราะที่สวน ที่สวนก็ได้ใบรับรองเป็นอินทรีย์
อ๋อมีใบรับรองด้วยครับนี่
ก็เลย ก็เลยเน้นที่แบบเอาสุขภาพเราก่อนเนาะ
ครับผม
กินแบบปลอดภัยที่มั่นใจว่าเราเราไม่มีสารเคมี
อืม
ก็จะใส่ปุ๋ยคอก ใส่ไปได้ วันได้เจ็ดวันใส่ปุ๋ยคอกแล้วนับไปอีก สิบ วันที่สิบเจ็ดนี้อันนี้ของเราเนาะ
ครับ
ที่ของเรานี้คือวันที่สิบเจ็ดนี้ยอดออกเยอะแล้ว
โอ้
จากวันที่สิบเจ็ดมาเก็บก็จะวันละขายก็วันละหนึ่งร้อย
อืม
พอมาเมื่อวานนี้วันที่เท่าไหร่สามสามสี่มานี้เราขายวันละสองร้อย
วันละสองร้อยเลย
ขายวันละสองร้อยนะวันนี้ก็ถ้าเก็บก็ได้สองร้อยเพราะว่า
โอ้ อืม
ผักบุ้งเขาออกยอดตลอดเราเก็บวนได้
เก็บวนแปลว่าเราสามารถเก็บทุกวันวนในเก็บทุกวันได้เลย
วนเก็บทุกวันได้ เพราะว่ายอดยอดยาวเราเก็บไปแล้วยอดมันกำลังออกพรุ่งนี้มันก็ออกเป็นคืบออกเร็วมาก
อืม ครับ อืมโอ้มันเร็วใช่ไหมครับ
ใช่มันเร็วมากสามวันเวียนได้ สามวันก็จะเวียนรอบมาเก็บที่เดิมได้
อืม ครับ
ก็จะได้ นะหนึ่งไร่นี้เห็นเงินแล้วละวันละสองร้อย
วันละสองร้อย
ค่ะวันละสองร้อย
อันนี้คือขั้นต่ำเลยเนาะ
ตอนนี้มันยังใหม่ไง
อ๋อยังใหม่อ๋อ
ถ้า ถ้ามันออกเยอะกว่านี้ถ้ามันเป็นพุ่มใหญ่เนาะถ้ามันเป็นพุ่มใหญ่นี้มันต้องได้เยอะกว่านี้
อืมแต่ว่า
เท่าที่เท่าที่เคยปลูกมานะหนึ่งงาน เราเก็บทุกวันวันละหกสิบบาท
ครับ
พื้นที่หนึ่งงานเราจะเก็บทุกวันปลูกตรงสระนี่แหละ
หนึ่งงานอืม ครับ
ทีนี้เราขุดสระแล้วเราไม่ได้ไม่ได้ปลูกพันธุ์มันก็หายไป ก็เลยได้มาลงใหม่
อืม
ตลาดจอง อ่า เอาแค่แถวบ้านเรา เขาก็มาซื้อแล้วพอเขารู้ว่าเราเก็บได้เขาก็มาซื้อ
อืม ครับ อันนี้คือแบบเราต้องไปส่งไหมหรือว่าเขาลูกค้ามารับที่นี่เลย
เราทำถั่วงอกด้วยเราก็เลยเอาไปส่งกับถั่วงอก
อ๋อ
ในพื้นที่ไม่เกินห้ากิโล
ครับผม
ร้านก๋วยเตี๋ยวสี่ห้าร้าน แล้วส่งเพราะถั่วงอกเราก็ส่งวันละ
อืม
วันละสามสิบกิโล เพราะว่าเราส่งมาสามสิบกิโลแล้วมีผักบุ้งบวกไปด้วย
โอ้เป็นของคู่กันเลยนะถั่วงอกกับผักบุ้งร้านก๋วยเตี๋ยว
ของพวกกันใช่ใช่ค่ะร้านก๋วยเตี๋ยว
โอ้นี่ดีเลยครับผม อืม อันนี้คือขายนี่คือเราขายยังไงมัดเท่าไหร่ยังไงบ้างครับ
กำละสิบบาท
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 มาดูครับประมาณกี่ต้นครับ
โอ้ใส่เยอะนะไม่ได้ไม่ได้ขายน้อยๆนะเพราะว่าบ้านเราเนาะ
โอ้เยอะเลยเหรอครับ อ๋อ ครับ
บ้านเราขายเยอะเลยเต็มกำเลย
โอ้อย่างใหญ่เลยครับนี่
เนี่ยสิบบาท
สิบบาทประมาณนี้หนึ่งกำนี้
ค่ะ
กำใหญ่ๆเลยครับโอ้
ค่ะสิบบาท
ประมาณยี่ยี่สิบถึงถึงไหมครับยี่ยี่สิบยอดครับ
ยี่สิบห้ายี่สิบหกยอด
อ๋อประมาณนี้
ถ้าถ้านับยอดก็ประมาณยี่สิบห้ายอด
อ๋อ ครับผม
ถ้านับแต่ถ้าตัวไหนมันอวบมันก็ได้เยอะเนาะตัวไหนมันมันไม่ยังไม่อวบมันก็ต้องเพิ่มอีก
อืม ครับ เนี่ยเป็นอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจนะครับไอ้อย่างเราปลูกครั้งหนึ่งนี่คือสามารถเก็บผลผลิตได้ประมาณกี่เดือนครับ
เท่าที่ปลูกมามันได้เป็นสองปี
โอ้สองปีเลย
สองปีนี้เราดูแลตรงที่ตัดแต่งกิ่งด้วย
อืม ครับ
แล้วก็โละทิ้งแล้วก็ปลูกใหม่อันนี้อันนี้พูดได้เพราะว่าเรา เราปลูกตอนนั้นหนึ่งงาน
ครับ
เราก็ได้ขายตลอด แต่ตอนนี้เราปลูกหนึ่งไร่
ครับ
เราปลูกหนึ่งไร่ก็อยู่สองปีเราค่อยโละใหม่เปลี่ยนใหม่
อ๋อโอ้แปลว่าดีกับปลูกข้าวเลยเนาะ
ดีค่ะดี
ดีเลยมีรายได้ทุกวันเลย
เพราะถ้า ถ้าเราดูแลเนาะถ้าเราดูแลดีๆวัชพืชไม่ให้ขึ้นหอยเชอรี่อย่าให้มีอย่างเงี้ยหอยหอยเชอรี่นี่เป็นเป็นศัตรูของผักบุ้งนะเขาจะกัดตรงยอด
ครับ อ๋อ แปลว่าศัตรูหลักๆคือหอยเชอรี่
หอยเชอรี่ค่ะ
ครับ
เพราะหอยเชอรี่นี่ออกเร็วมาก ตอนนี้ก็มีแต่เราเราขยันเก็บออก
อืม ครับ
ขยันเก็บออกไข่เวลาเขาไข่ปุ๊บเราก็เด็ดไข่เขาทิ้งเลย
อืม ครับผมสลับน้ำนี่คือเราดูแลระดับน้ำยังไงบ้างครับ
อันนี้เราไม่มีน้ำคลองน้ำน้ำชลประทานเหมือนที่อื่นเขาเนาะ
ครับ
ใช้น้ำบาดาล ใช้น้ำบาดาลน้ำน้ำในสระที่เรามีณตอนนี้ ก็ใช้พลังงานแสงอาทิตย์สูงขึ้นก็จะอยู่แค่ แค่ศอก ศอกหนึ่งได้สี่สิบเซน
อืมครับ
สูงจากพื้นดินสี่สิบเซนประมาณนี้
ครับ
ก็น่าน่าจะได้
ก็แปลว่าใครที่สนใจทำหนึ่งต้องมีน้ำ
มีน้ำ
มีน้ำก่อนอืม
มีน้ำแต่เขามีประเภทผักบุ้งไม่มีน้ำก็มีนะ
อ๋อครับผม
ผักบุ้งแก้วที่ไม่ไม่ต้องใช้น้ำแต่เขาใช้ เขาใช้อ่าสายน้ำหยด
อ๋อน้ำหยดเอาอืมครับ
อ่าสายน้ำหยดเขาก็ดูแลดีแต่มัน มันจะลำบากหน่อยหนึ่งเนาะ
ครับครับ
มันจะลำบากหน่อยหนึ่งแต่ถ้าเราเป็นน้ำเนี่ยเราจะดูแลง่าย
ครับ
ไม่ต้องไม่ต้องยุ่งยากเกี่ยวกับการ มาดูน้ำ
อืม
แต่ถ้ามีบ่อมีสระมันก็จะได้
เก็บนะคือจะเก็บช่วงไหนเช้าหรือเย็นครับ
เช้าค่ะ
อ๋อช่วงเช้า
อ่า
อืม
เก็บเสร็จก็แพ็คให้ลูกค้าเลย
ครับผมคือคือเราเก็บมาหนึ่งต้องทำอะไรต่อนะครับตัดแต่ง
ตัดแต่งค่ะ
ครับผม
ตัดแต่งอย่างอย่างรากอย่างนี้เขาให้สวย
อ๋อ
ตัดให้สวยๆน่าทาน
แต่งรากแต่งใบ
แต่งรากแต่งใบ สังเกตได้เลยถ้าเป็น ถ้าเป็นเคมีเขาจะขาวจั๊วะ
ขาวจั่วเลยอวบ
อ่าเขาจะเขาจะไม่มีตะไคร้อย่างเงี้ยอันนี้ที่ดำๆเนี่ยเราต้องมาขูดออกเพราะอะไรเพราะมันเป็น
อืม
เป็นขี้วัว
ครับ
เป็นปุ๋ยเป็นเป็นปุ๋ยคอกมันก็เลยจับอย่างเงี้ย
ครับผม ก็คือปลอดภัยนะครับปลอดภัย
ปลอดภัย
นี่ฮะ
มั่นใจได้เลยว่าเรากินอาหารปลอดภัยเราก็อยาก อยากให้คนรับประทานนี่มีสุขภาพที่ดีเนาะ ทุกวันนี้สุขภาพต้องมาก่อน อย่างเงี้ย ถ้าแช่น้ำไว้เขาก็จะหลุดเหมือนกัน
อืมก็คือต้องแช่น้ำไว้ก่อนเนาะแช่น้ำเหมือนเป็นการล้างทำความสะอาดไปในตัวด้วยนะครับ
ใช้เวลา ใช่ค่ะ ค่ะ
เนี่ยก็ใช้เวลานะครับอย่างหนึ่งไร่นี่คืออย่างช่วงเนี้ยมันมันมันเพิ่งจะออกมาเนาะเราเก็บใช้เวลานานไหมครับหนึ่งไร่ครับ
ไม่ไม่นานนะคะเก็บ สามสิบนาทีเราก็ได้แล้วสองร้อย
อ๋อสามสิบนาที
อ่ามามาตัดแต่งอีกสามสิบนาทีชั่วโมงหนึ่ง
ครับ
เก็บหนึ่งคนต่อหนึ่งคนก็ได้แล้วเงินสองร้อยบาท
โอ้นี่ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ดูแลอะไรยาก
เป็นอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ
มากมาย
สำหรับใครที่สนใจก็สามารถมาศึกษาดูงานได้ไหมครับผม
ค่ะได้ค่ะ
อืมมาได้ครับ
บางคนถามแต่ว่าทำแล้วจะจะไปขายที่ไหน
อืม
ลองทำก่อน
ลองก่อนใช่ไหมครับ
เออทำน้อยๆก่อนยังเหมือนกำนันนี้ทำทำงานหนึ่งเลยรู้แล้วไง
ครับ
ทำแต่ก่อนทำมาตลอดคือหนึ่งงาน
ครับ
ขายวันละหกสิบบาทหกสิบบาททุกวัน
อืม
ก็เลยก็เลยรู้แล้ว พอตอนนี้เนี่ยมันมีตลาดเยอะตลาดกว้างแล้ว
ครับ
แล้วทุกคนหันมามากิน อาหารปลอดสารพิษ คือ ตัวจุดขายของเราเนี่ยคือปลอดสารเนาะ
ปลอดสารอืม
เออแพงแพงหรือแพงหรือไม่แพงเขาไม่ได้สนใจเราก็สนใจว่าเราทำจริงไม่ได้หลอกลวงเขาในด้านใช้สารเคมียาฆ่าแมลงอะไรแบบนี้
ครับ ครับ
เราไม่ให้มี
อืมครับผม
อันนี้แมงดามาเกาะเยอะแล้วนะ
อ๋อ
อย่างต้นเห็นไหมเธอไปเก็บเธอเห็นไหม ไข่แมงดานะระวังเด้ออย่าอย่าไปตัดมันทิ้ง
เดี๋ยวเราจะจับแมงดาขายด้วยเนาะ <laughs>
<laughs> ให้ ถ้าเป็น ถ้าถ้าพื้นที่ที่ใช้เคมีเนี่ยพวก พวกสัตว์พวกแมลงจะไม่อยู่ตอนเย็นนี่กบเขียดร้องกิ๊บแป๊บกิ๊บแป๊บเพียบเลย
อืม อืม อืมครับ
แล้วตอนกลางคืนนี้ถ้ามาจะเป็นหิ่งห้อย
อ๋อ
จะเป็นหิ่งห้อยเต็มสวนเลย
ครับ
ก็จะขึ้น
เนี่ยความอุดมสมบูรณ์ของสวนที่นี่นะครับผมเอาเป็นว่าใครสนใจก็มาศึกษาเรียนรู้ได้ นะครับขอขอเบอร์โทรนะเผื่อใครที่สนใจสอบถามครับผม
ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ
ครับ
เก้าเก้าเก้าหนึ่งศูนย์สี่เก้า
ครับผม เนี่ยก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับกับการประกอบอาชีพนะครับต่างๆทำหลากหลายเกษตรผสมผสานนะครับผมก็มาศึกษาเรียนรู้ได้ที่นี่มีหลายอย่างนะครับต้องมาเที่ยวชมดูนะครับวันนี้ก็ขอบคุณท่านกำนันนะครับที่ให้มาเยี่ยมชมนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ